สวัสดีครับอาร์ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้งครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เราน่าจะคิดอะไรเหมือนเหมือนกันไหม ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดี
เอาเรื่องเนี่ยเอาเอาเรื่องการชื่นชมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เราก็ชอบชื่นชมหลายๆคนเนาะพี่โต้งเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใจตรงกันนะพี่โต้งถ้าเกิดว่าไม่ได้นัดกันมานะใจตรงกันเลยนะคือผมจะมองที่คนหนึ่งคนเนี่ยแต่เราสามารถมองวิเคราะห์เขาได้ในสองในสองมิติ
อ่า อ่าอ่า อ่า อืม ครับ
มิติที่หนึ่งถ้าสมมุติว่าผมจะวิเคราะห์ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างไรผมก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่น่ารัก
อ่า
หน้าตาสะสวยเลยแหละนะครับพูดจานี้ดูกระฉับกระเฉง
อ่า
ในในมิติของความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งคนธรรมดานะฮะเออมี
คนธรรมดา คนธรรมดา อ่า
คนธรรมดามีความมั่นใจในตัวเองพูดจาฉะฉานกระฉับกระเฉงอันนี้ก็คือผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ
แต่ถ้ามองไปอีกมุมหนึ่งว่าแล้วถ้าผู้หญิงคนนี้ล่ะถ้าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ในมิติของการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ไอ้คุณสมบัติต่างๆที่เขามีอยู่ที่เธอมีอยู่เนี่ยมันสอดคล้องมันเหมาะสมกับความเป็นนายกรัฐมนตรีไหมแน่นอนแหละพี่โต้งคำตอบทุกคนก็จะบอกโอ้ยดีสิมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่มีความสวยมีความน่ารักพูดจากระฉับกระเฉงพูดจาแบบว่ามั่นใจในตัวเองใช่ไหมฮะทุกคนก็จะบอกเฮ้ยผ่านผ่านอาร์ตถ้าเกิดมาถามแบบนี้ให้คุณสมบัตินี้ผ่านใช่ครับมันผ่านแต่อย่าลืมนะครับว่าอันนั้นมันเป็นหนึ่งในปัจจัยรองอ่ะ
ครับ อ่า อืม
ของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะ
อ่า
คนนี้เนี่ยพี่โต้งไม่ว่าใดๆก็ตามนะผมเห็นในสังคมเนี่ยในโซเชียลในกระแสสังคมเนี่ยเราเราวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการพูดการสื่อสาร
อืม
ของท่านนายกรัฐมนตรีท่านนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ผมมองอีกมุมนะพี่โต้ง
ครับ อืม ยังไง
เผอิญว่าหลังจากที่เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการอ่าน speech เนาะ speech เนี่ยผมว่าไม่ว่าจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษน่ะมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับพี่โต้งเอาจริงสากลเขาก็ยอมรับได้สีจิ้นผิงก็พูดภาษาจีนบนเวทีประชาคมโลก
อืม
เอ่อทางรัสเซียใช่ไหมฮะปูตินก็พูดก็ก็พูดรัสเซียในในประชาคมโลกมันมันไม่มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะพี่โต้ง
ปูตินปูติน ใช่ ใช่
เราเองนายกรัฐมนตรีของเราเองความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะพูดภาษาไทยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะมันคือการโชว์วิสัยทัศน์และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของล่ามแปล
ใช่ครับ อืม
ล่ามแปลแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าล่ามคนนั้นเนี่ยแปลผิดแปลตกไปแต่เรายังมีภาษาแม่ของเราที่ยืนยันได้ว่าเฮ้ยความหมายของเราเนี่ยหมายถึงอะไรถูกไหมฮะอันนี้ผมไม่ติดนะเอาจริงๆ
อ๋อ อืม
คนก็มีกระแสไปว่าเออเธอเก่งภาษาอังกฤษหรือเปล่านู่นนี่นั่นผมไม่ได้สนใจพี่โต้งไอ้เรื่องภาษาอังกฤษการสื่อสารผมว่าโลกมันเปลี่ยนละมันมีเทคโนโลยีมันมีเครื่องไม้เครื่องมือแม้แต่มีล่ามที่เป็นคนเนี่ยในเรื่องของการสื่อสารเรื่องภาษานะอันนี้หนึ่งประเด็นผมไม่ติดนะไอ้เรื่องนี้
อ่าไม่ติดอ่าอ่า
ผมผมว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆฮะ
ครับ
เรื่องการสื่อสารประเภทอีกหนึ่งอย่างพี่โต้งไม่ใช่แค่ภาษาแต่การสื่อสารด้วยอากัปกิริยาการอ่าน iPad
อวัจนภาษาอืม
เออเออเออการอ่าน iPad อะไรแล้วไม่เงยหน้าเนี่ยถามว่าการอ่าน speech ทั้งหมดเลยเนี่ยผิดไหมก็ไม่ผิดพี่โต้ง
อ่า
ใช่ไหมฮะบางทีมันเป็นทางการปีบางทีมันเป็นแถลงการก็อ่าน speech ได้แต่คนเราอ่ะพี่โต้งอันนี้หนึ่งเลยนะคนเราเนี่ยมันต้องมีการศึกษา
อืม
speech ที่เรากำลังจะพูดนะแถลงการที่เราจะพูดคุณก้มอ่านได้ไม่มีใครว่าแต่ต้องถามว่าการก้มอ่านของคุณเนี่ยคุณเข้าใจหนึ่งเลยคุณเข้าใจในเนื้อความนั้นหรือเปล่าสอง
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะทั้งทำความเข้าใจแล้วก็มีตาต่อตาจ้องมองกันอ่าเหมือนเหมือนพรรคประชาชนไง
อ่า
<laughs> เป็นนั่งจ้องมองตาให้เขาเห็นตาเราเนาะพี่โต้งเนาะเหมือนเวลาเหมือนเวลาถ้าเกิดว่าผมคุยกับพี่โต้งเงี้ยฮะถ้าเราอยู่เราก็ต้องมีแบบ eye contact อะนึกออกไหม
อ่าอ่าใช่
คือมีตาประสานตาให้ให้
การสื่อกันด้วยสายตาอืม
เออให้ให้คนที่เขากำลังรับฟังการสื่อสารของเรานั้นได้เห็นความจริงใจผ่านสายตาของเราได้ได้มีความมั่นใจเชื่อมั่นมั่นใจเอออันอันนี้ผมผมขออาจจะตินะ
เออ ครับเดี๋ยวนะอาร์ตอาร์ตลองก้มหน้าก้มตาดิแล้วก็พูดคนเดียวอะ
แต่คนนี้มีอีกอันนึงครับ อ่ะนะพี่โต้งนะเอ้ยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยผมก็ว่าเออเรื่องนี้มันเป็นแบบนั้นเรื่องนั้น
อย่าหันซ้ายหันขวาดิก็ เหมือนเหมือนกำลังอ่าน speech อยู่อะ
มันเป็นแบบนี้นะผมถาม
ไม่ผมจะอยากให้คุณให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหม
คือ
ถ้าก้มหน้าก้มตาพูดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
คือ อุ้ยพี่โต้งอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าผมว่านะทุกคนเข้าใจนะประชาชนนะสมมุติว่าเราคุยกับเพื่อนเราคนนึงไอ้เพื่อนเราไม่มองสบตาเลยบางทีเราก็จะรู้สึก ขออภัยนะโกหกอยู่หรือเปล่า
อึดอัดอึดอัด อืม
ทำไมไม่จ้องตาทำไมไม่อะไรใช่ไหมฮะแต่นี่คือคุณเป็นผู้นำอะไม่ว่าคุณจะสื่อสารกับใครก็ตามโดยเฉพาะยิ่งกับประชาชนคุณก็ต้องจ้องตามองตาประชาชนเขาบ้างนะมันจะได้เข้าตำราไงว่าเห็นประชาชนตาดำๆอยู่ในหัวใจ
ครับ อืม
<laughs> แต่คนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่สามพี่โต้ง
อ่า
อันที่หนึ่งผมไม่ติดเรื่องภาษาอันที่สองผมติดนิดนึงเรื่องของ eye contact เรื่องของอารมณ์ร่วมการอ่านสปีดเนาะแต่อันที่สามเนี่ยพี่โต้งอันนี้ต้องถามคุณผู้ชมเลยฮะว่าเราพูดถึงว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำระดับประเทศของเราเนี่ยคือหนึ่งคุณวุฒิต้องมีเนาะพี่โต้งนะเอาจริงไหมคุณวุฒิต้องมี
อืม ต้องมีต้องมี
สองคือเรื่องของวัยวุฒิแต่ว่านายกของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นนายกที่เด็กที่สุดแล้วล่ะเอาจริงอายุน้อยที่สุด
อืม ก็ไม่ซีเรียสนะสามสิบแปดสามสิบเก้าฮะ
อ่ะไม่ซีเรียส
เออ
แต่ถามแต่แต่แต่ก็ต้องแบบวันนี้ครับพี่โต้งมันวัยวุฒิเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไง กับเรื่องของความเก่ง
อืม
กับเรื่องของคุณสมคุณภาพคือวัยวุฒิมันคือเรื่องของการผ่านชุดประสบการณ์มาเยอะแยะบางทีเรามีความรู้ท่วมหัวทำไมเอาตัวไม่รอด
ครับ อืม
ความรู้ก็ส่วนความรู้ knowledge เนี่ยความรู้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่รู้แหละว่าอย่างนี้แต่จะทำยังไงแต่ถ้าเกิดว่า know how มันคือความรู้ที่เบ็ดเสร็จที่พร้อมจะ
อืม
ทำได้เลยใช่ไหมฮะเอออะไรประมาณนี้ฮะมันก็รวมกับเรื่องของประสบการณ์มันก็เกี่ยวกับเรื่องวัยวุฒิเนาะแต่แต่ไม่เป็นไรเธอก็ผ่านละ แต่สุดท้ายพี่โต้ง ต้องถามคำว่าอันนี้สำคัญนะ ต้องถามคำว่าวุฒิภาวะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วพี่โต้งมันเกิดประเด็นขึ้นมา วันหลังจากที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประชาชนของเธอต้องผมต้องพูดอย่างนี้นะพี่โต้งประชาชนของเธอนะเธอเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยคนไทยทุกคนคือประชาชนของเธออยู่ภายใต้การดูแลของเธอนะเพราะเธอจะมาเลือกไม่ได้นะไอ้นี่เลือกฉันไอ้นั่นไม่ได้เลือกฉันไอ้คนเลือกฉันเป็นประชาชนของฉันไอ้คนไม่ได้เลือกฉันไม่ใช่
โอ้ อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุ้นๆนะคุ้นๆนะ เหมือนพ่อเธอป่ะที่คิดแบบนี้เลย
<laughs> เนี่ยผมจะพูดแบบนี้ฮะ คุยกันก็มีก็ส่งสัญญาณมาให้ผมบอกว่าเอ้ยเอาน่าใจเย็นๆยังไงเธอต้องมี ดี เอ็น เอ ความเก่งของพ่อเธอมาบ้างผมบอกว่าไอ้
เออ
ดี เอ็น เอ ของพ่อเธอคือเนี่ยเรื่องไอ้การพูดไม่คิดนั่นแหละพ่อเธอชอบเป็นฮะหลายๆอย่างสมัยก่อนพ่อเธอก็จะมีอันนึงที่แบบว่าตอบคำถามสื่อไปแล้วก็ไปโทษสื่อว่าก็สื่อถามนำผมอะผมก็เลยตอบไป
อ้าว อ้าว
ก็เหมือนกับเธอที่ตอบไปบอกว่าค่าเงินบาทแข็งตัวก็ดีต่อการส่งออกนะคะเป็นโอกาสของเรา
อ่า เผลอเผลอ
แล้วก็ สักพักนึงวิ่งกลับมาใหม่แล้วก็บอกว่าขออภัยค่ะเมื่อกี้นี้พอดีมีคำถามเยอะแยะมากมายก็เลยแบบว่าเออเลยรวนๆแต่สิ่งหนึ่งพี่โต้งผมถามว่าคนเป็นระดับนั้นเป็นบุคคลสาธารณะเป็นผู้นำของประเทศชาติเนี่ยถ้าการจะมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาเนี่ยผมว่าวุฒิภาวะในความแข็งแกร่งนะคือความอดทนแหละวิริยะอุตสาหะความอดทนอะไรพวกนี้แต่วุฒิภาวะในการที่จะตอบกับ
อืม
คนที่เขาคอมเมนต์ตอบกับประชาชนเสียงเล็กๆน้อยๆอ่ะพี่โต้ง
อืม
มันผมไม่รู้นะมันเหมาะสมมันสมควรไหมในฐานะของนายกรัฐมนตรีนะเธอก็มีการบอกว่า อะไรนะเดี๋ยวก่อนไม่มีใคร แบบเอาแปลความหมายแล้วกันบอกว่าไม่มีใครเนี่ยเก่งไปซะทุกเรื่องหรอก
อ่าอ่า
แต่ว่าแต่ละคนนั้นก็เก่งกันคนละแบบ
อ่าอ่า
ถนัดกันคนละแบบใช่ไหมฮะ
ใช่
อยากให้เปิดใจกว้างๆนะพี่โต้งตอนผมอ่านนี่นะอยากให้เปิดใจกว้างๆโอ้โหเจ๋งว่ะไอ้นี่ดีแต่พอไปอ่านในมาท่านนึงอยากให้เปิดใจกว้างๆลดอคติลงสักหน่อยแล้วชีวิตอาร์ตคนนี้จะได้มีความสุขสรุปแล้วผมก็นึกเอ๊ะนี่มันต้องการพยายามจะเคลียร์กับประชาชนอย่างผมหรือต้องการจะหาเรื่องผมอีกว่าเอาพูดกันภาษาชาวบ้านนะมึงอ่ะควรที่จะแบบว่า เปิดใจเหอะอย่ามามัวอคติอะไรเลยจะชีวิตจะได้มีความสุข
เออ ตกลงยังไงตกลงยังไง
<laughs> เราเราก็รู้ ตกลงยังไงไงพี่โต้งตกลงยังไงอ่ะแน่นอนแหละเราก็รู้แหละคนเรามันไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องหรอกมันก็ต่างคนต่างเก่งในแบบที่ตัวเองถนัดเนาะพูดแบบนี้แหละฮะเออมันก็ต่างคนต่างเก่งในแบบที่ตัวเองถนัด
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวนะผมมีคำถาม
เราก็มี
แล้วแล้วเธอเก่งอะไร
นี่ไงพี่โต้ง ผมก็ คือผมกำลังจะบอกอยู่นี่ไงพี่โต้งโอเคถ้าในความในครอบครัว เธอก็ต้องมีความดีความเก่งของเธอแหละในความเป็นคุณแม่เนาะผมเห็นผมเห็นมีความรักมีคือหน้าที่แม่ผมเห็นภาพโอเคเลยผมเชื่อเลยว่าโอ้โหผู้ผู้หญิงคนนี้ไม่บกพร่องจริงๆเรื่องความเป็นแม่แล้วแม้แต่เรื่องความเป็นกับภรรยากับสามีผมก็ไม่บกพร่องความเป็นลูกนะที่กตัญญูต่อพ่อแม่เนาะคือจนเราพ่อตัวเองกลับมาได้
อ่าใช่อันนั้นในครอบครัวเธอใช่ อ่าไม่บกพร่องอะนะ อืม
<laughs> ผมว่ากตัญญูนะนะเออความกับพี่กับน้องเนี้ยผมก็เห็นว่าเธอรักใคร่กลมเกลียวเนาะ
อ่า
แต่ทางการเมืองล่ะพี่โต้ง
นั่นน่ะสิ
ผมก็ถามหน่อยทางการเมืองคืออะไรอ่ะในประวัติต่างๆเนาะเรื่องของการศึกษาการการเข้าสถานศึกษามันก็มีข่าวลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างเนาะอันนั้นเราไม่พูดถึงแล้วมันนานมาแล้วเออแต่แต่ประสบการณ์ทางด้านการทำงานมีไหมในความเก่งเนาะเป็นผู้บริหารเป็นผู้บริหารได้ด้วยความรู้ความสามารถหรือว่าเป็นผู้บริหารได้ด้วยว่าเป็นลูกของใคร
อืม อ่าครับ ประการหลังเนี่ยประการหลัง
เออใช่ไหมฮะการถือหุ้น
ตอบเลย
<laughs> ถ้าถามผมนะยังไม่มี
อืม
ผมว่ายังไม่ผ่านณวันนี้เนี่ยไปดูผลงานต่างๆนะไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อการออกมาแถลงนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนผมคิดว่าผลงานที่มันออกมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมยกเครดิตให้กับทางภาครัฐนั่นก็คือหน่วยงานข้าราชการต่างๆข้าราชการน้ำดีเนาะผมยกเครดิตให้ก่อนฮะ
อืม
คุณนายกรัฐมนตรียังไม่มีผลงานเชิงประจักษ์สำหรับผลงานนะ
ครับ
พอมาเรื่องของวุฒิภาวะผมว่าโอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเลยฮะแต่มันแปลกอยู่อย่างนึงครับว่าเธอโชคดีอย่างนึงพี่โต้ง เธอโชคดีที่คนรอบตัวเธอเนี่ยนะหมายถึงว่าบริวารเธอเนี่ยก็จะออกมาแก้ต่างให้ผมเห็นเอ่อเดี๋ยวก่อนคุณคุณคุณจิรายุเนาะคุณจิรายุขอขอเอ่ยชื่อท่านหน่อยนะเออคุณจิคุณจิรายุบอกว่าเฮ้ยอย่ามาอะไรกันมากมายเลยกับเรื่องพวกนี้เอาใจความประมาณนี้นะประมาณนี้นะแบบอย่าไปอะไรมากมายอย่าไปจับผิดท่านนายกอะไรเรื่องนี้เลยมันเป็นเรื่องปกติเขาก็เวลาเขาอ่านสปีดเนี่ยเขาก็ก้มหน้าก้มตาอ่านแบบนี้ได้แบบอ่านโพยอ่านอะไรได้คนไม่ได้ว่าครับผมว่าประชาชนตาดำๆทั่วไปที่ไม่เคยขึ้นเวทีโลกอะไรพวกนี้เขาก็เข้าใจฮะว่ามันก็ต้องมีเอกสารแบบนี้เข้าใจกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคือคุณสื่อสารขนาดพูดแบบนี้นะพี่โต้งขนาดคุณอ่านน่ะ
อ๋อเจอยุคของครับ อ่าอ่า
ยังไม่เข้าใจเลยอ่านแต่ มันยังไม่เข้าใจเลยแล้วถ้าไม่ได้อ่านจะขนาดไหนก็เลยให้อภัยเรื่องการอ่านไม่ว่ากันแต่สุดท้ายแล้วผมว่าแม้แต่คนรอบตัวเธอบริวารเธอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรภาษาภาษาโบราณก็จะบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
อ่าใช่
ปู่ย่าตายายเลี้ยงดูเนาะ แต่เขาก็จะมีอีกอย่างนึงครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคนที่จริงใจกับตัวเราเองบริวารที่จริงใจกับตัวเราเองเนี่ยถ้าถามผมนะ ผมอยากได้คนที่อยู่เคียงข้างผม
อืม
ไม่ใช่คนที่เข้าข้างผมเพราะคนที่เคียงข้างผมอ่ะถ้าผมผิดพลาดไปจะคอยย้ำเตือนสติสามารถอาจจะเตือนเรา ดุเราก็ได้หรือแบบว่าจะให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลาเนาะอันนี้คือคนเคียงข้างฮะ
อ่า
แต่ถ้าคนเข้าข้างเนี่ยไม่ว่าเราจะผิด หรือเราจะพลาดหรือเราจะไม่อะไรใดๆทั้งปวงเนี่ยฮะสุดท้ายแล้วก็โอ๊ยอาร์ตดีอาร์ตเก่งโอ้ยน่ากลัวไหม
โอ้ย ไอ้นั่นเขาเรียกสอพลอนะ
<laughs> โอ้โหถึงว่าสิทำไมหน้าท่านนายก
แยกให้ออกนะ
ถึงว่าทำไมหน้าท่านนายกนึกว่าเกาหลีฉ่ำเลยฮะอ๋อน้ำลายเหรอสอพอ
ใช่ใช่
<laughs> แซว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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนเข้าไปด้วยครับพี่โต้ง
อืม
ฝากไว้ฝากไว้พี่โต้งอยากให้รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่ง
ได้ได้
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม นะครับมีวุฒิภาวะหรือไม่มีวุฒิภาวะ
ครับ
ก็อยากให้กองเชียร์ของของท่านนายกเนี่ยได้ตัดสินใจเอาดูแล้วกันครับกับสิ่งที่สิ่งที่ผมพูดวันนี้ครับ
ได้ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่โต้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ